สวัสดีค่ะ หนูนางสาวพิชธิตาสิงห์ขวาม6/15เลขที่14ค่ะ วันนี้หนูก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิวัฒนาการนาฏศิลป์ไทยในสมัยรัชกาลที่10ค่ะ ฟังกันจบแล้วก็อย่าลืมตอบคำถาม3ข้อสุดท้ายด้วยนะคะ นาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นศิลปะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานมากๆ ตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยจนอยุธยาเลยค่ะ ในสมัยรัชกาลที่10หรือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็ยังมีการสืบทอดและก็ส่งเสริมให้นาฏศิลป์ยังคงอยู่คู่กับคนไทยเรื่อยมา เพิ่มเติมก็คือจะมีการพัฒนาให้มันเข้ากับยุคกับสมัยในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ รัชกาลที่10นะคะ ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์นาฏศิลป์แบบดั้งเดิมมากๆ เช่น การแสดงโขน ละครใน ระบำมาตรฐาน แล้วก็การฟื้นฟูบทละครเก่าค่ะ ที่เห็นได้ชัดก็จะมีโขนพระราชทานที่ได้รับการจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่ในทุกปีเลย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่นาฏศิลป์ด้วยค่ะ เช่นการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์แล้วก็สื่อออนไลน์ การสร้างสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนการสอน เช่นแอปพลิเคชันเรียนรำหรือว่าพวก VR ต่างๆ การจัดแสดงผ่านระบบออนไลน์ช่วงสถานการณ์พิเศษโควิด-19 เป็นต้นนะคะ ในด้านการศึกษานะคะ มีการส่งเสริมให้โรงเรียนและสถาบันต่างๆเนี่ยเปิดหลักสูตรด้านนาฏศิลป์อย่างจริงจังมากยิ่งขึ้น พร้อมเปิดเวทีให้นักเรียนและเยาวชนได้โชว์ความสามารถพิเศษ เช่นการแข่งขันนาฏศิลป์ระดับชาติ หรือการประกวดโขนและละครค่ะ อีกทั้งนะคะยังเกิดแนวทางการแสดงรูปแบบใหม่ เช่นนาฏศิลป์ร่วมสมัย ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับความคิดสร้างสรรค์ในสมัยใหม่ เพื่อให้สื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้มากยิ่งขึ้น และก็โดยไม่ทิ้ง <laughs> เอกลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะทำให้นาฏศิลป์ไทยเนี่ยยังคงมีชีวิตมีการพัฒนา และเป็นส่วนสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ของชาติในยุคปัจจุบันค่ะ ส่วนคำถามทิ้งท้าย3ข้อนะคะ ก็ง่ายมากๆ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนตอบได้แน่นอน คำถามที่1ก็คือในสมัยรัชกาลที่10มีเทคโนโลยีอะไรช่วยในการแสดงนาฏศิลป์บ้าง ส่วนคำถามที่2นะคะก็คือนาฏศิลป์ไทยในสมัยรัชกาลที่10เนี่ยได้รับการส่งเสริมอย่างไร คำถามสุดท้ายนะคะ ชิลบอกเลย นาฏศิลป์ร่วมสมัยคืออะไร ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะตอบได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ยาก <laughs> ล้อเล่น ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือการสรุปของหนูเกี่ยวกับวิวัฒนาการนาฏศิลป์ในสมัยรัชกาลที่10ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ